ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เดิมชื่อว่า พระเจ้าอินไสโสม ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระโต บ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สร้างประมาณปีพุทธศักราช 1880 เป็นพระพุทธรูปปางมารสะดุ้ง หรือปางมารวิชัย ลักษณะงดงามมาก สร้างด้วยอิฐขนาดหน้าตัดกว้าง 2.9 เมตร สูง 4.36 เมตร ประดิษฐานแท่นบูชาสูง 1.18 เมตร เป็นพระพุทธรูปเก่าที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพบูชาของประชาชน ชาวไทย และชาวลาว เลื่อมใสศรัทธากราบไหว้บูชาตลอดมา จนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญในการนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ระหว่างวันขึ้น 9 ค่ำถึง 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี และจะมีประชาชนทั่วสารทิศเดินทางมานมัสการจำนวนมาก พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดพระโตบ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนชาวไทยชาวลาว เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาหลายร้อยปี ตามประวัติที่บอกเล่าต่อๆกันมา ในสมัยขอมเรืองอำนาจ มีกษัตริย์องค์หนึ่ง พระนามว่าพญาแค้วเจ็ดถัน ได้เสด็จล่องเรือมาตามลำน้ำโขง พอมาถึงบ้านปากแซง ได้หยุดประทับแรมหนึ่งคืน ได้พบกับเจ้ากวนของหมู่บ้าน และได้ทราบประวัติความเป็นมาของชาวบ้านปากแซงว่า เป็นหมู่บ้านที่มีหาดทรายกลางลำน้ำโขงสวยมากในฤดูแล้ง ถ้าปีใดหาดทรายโผล่บริเวณทิศเหนือหรือทิศใต้ของหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านจะประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน แต่หากปีใดหาดทรายโผล่ระหว่างหมู่บ้าน ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อทราบดังนั้น พระองค์เกิดความศรัทธาในความอัศจรรย์ของหาดทรายแห่งนี้ และตรัสว่า สักวันหนึ่งจะกลับมาสร้างหมู่บ้านนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นเมืองใหญ่ ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 1154 พญาแค้วเจ็ดทัน พร้อมด้วยข้าทาสบริวาร ได้เดินทางมาที่บ้านปากแซง และมอบหมายให้เจ้าแสง เป็นผู้นำในการสร้างบ้านแปลงเมือง และได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่ง ด้วยอิฐผสมปูนขาวที่มีขนาดใหญ่ หน้าตัดกว้าง 2.90 เมตร สูง 4.36 เมตร ประดิษฐานบนแท่นบูชากว้าง 3.74 เมตร ยาว 3.78 เมตร สูง 1.19 เมตร และขนานนามว่า พระอินทร์ไสโสม เข้าใจว่าในสมัยโบราณมีความเชื่อเรื่องพระอินทร์ พระพรหมในเรื่องความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ด้วย การสร้างพระพุทธรูปแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 1180 เนื่องจากพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เมื่อเจ้าแสงผู้นำการก่อสร้างถึงแก่กรรมลง ชาวบ้านจึงได้สร้างหอแสงใกล้กับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อไว้เป็นอนุสรณ์ มีชาวบ้านให้ความเคารพกราบไหว้บูชาเช่นเดียวกัน วัดพระโต วัดนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อนนับร้อยปี มีการค้นพบโดยควานช้างและประชาชนในหมู่บ้านได้พร้อมใจกันบูรณปฏิสังขรณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ และมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่เป็นช่วงๆ จากหลักฐานการบูรณะวัดพระโต บ้านปากแซงในปีพุทธศักราช 2461 พระครูกุพร้อมชาวบ้านได้ร่วมกันก่อสร้างวิหาร โดยว่าจ้างช่างชาวยวน ใช้เวลาสร้าง 3 ปี และจารึกไว้ที่วิหารว่า ข้าพเจ้า พระครูทองกุ สมภารวัดกลางเขมราช มีท่านพระครูกุเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้พร้อมใจกันบริจาคทรัพย์สร้างวิหารพระเจ้าใหญ่ปากแซง ใน 5 หมู่บ้านคือ บ้านปากแซง บ้านนาทราย บ้านพระลาน บ้านบก บ้านทุ่งเกี้ยง ได้จ้างช่างชาวยวนเป็นเงิน 700 บาท สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ถึงปีพุทธศักราช 2468 จึงแล้วเสร็จ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่